บางสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
า
อ่า
ได้ได้มากได้แม่คือได้มาไก่แต่เมื่อ
ว้ายมาหาโชคหาหมานมาขายบักถั่วดินตัวหาเงินตัว
ส่งมาถึงส่งเอฟ
เอาเอาเอามาส่งเอฟ
ซีฮอดบ้านเลย
ซี
แมน
งวดที่ผ่านมาหมานคักบ่
หมานคักอยู่หมานคักอีหลีเสื้อห้าศูนย์หกศูนย์บาทนี่ห้าสามหกสามจับใส่กันอีกก็น่าตัวเก่าอาจารย์
ได้
ครับ
ห้าหกหกห้าอาจารย์
ถือเสย
เสือกเสย
บาดนี้งวดนี้นะเอาไปลงทุนไว้ไปบัดนี้งวดนี้
ลงแล้ว
ลงแล้วฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้ว
ขี่รถมาแต่บันดุงนำ YouTube เป็นบ่นั่น
น้ำตัวเนาะ
ว่า
อยากให้พี่น้องได้เนาะ
<laughs> ฝันดี
โอ้ยดีพูดแม่เนาะ
แต่ว่าคันพี่น้องบ่ได้ก็อย่าเครียดให้กันเด้อพี่น้องเด้อ
แย่งปัดพี่น้อง เอฟ ซี นะแม่เนาะ
แมนฝันดีเด้อ
ครับฝันว่าจังได
ฝันเห็นยายฝันเห็นยายผู้หนึ่งผู้ยายผู้นั้นก็รู้จักกันอยู่ดอก
ครับ
เล่าดำหน้าอยู่หมองเก่าอีกแล้ว
อืม
อันเขาแล้วยายเต็มข้างทางอยู่เต็มอยู่เอาแมวสั่นเจ้าเป็นหยังคือว่าออกเมียนแน่เขาน่ะเจ้าว่าเสียดายเสียโอ้ยมันได้หลายแมวสั่นเนี่ยเอายายไว้น้ำมูนี่ล่ะว่าสั่นเนี่ยก็เลยว่าเออเอาใครก็อยากได้ยกขันเจ้ายายไว้พอกันสิเก็บเอาน้ำเจ้านี่ล่ะเขาก็ได้ว่าสั่นอ่าฝันดีเด้
ครับ
พ่อเขาอีกแล้วไหม
ครับ
ก็เลยว่ามันสิเขาอีกคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเขาตัวใดเฮาก็บ่รู้เนาะแม่นบ่เพราะว่าผู้เพิ่นออกเพิ่นก็ออกอยู่หม้องอื่นพุ่นเฮาก็เฮ็ดฝันอยู่บ้านสิแหม
อืม
อันที่แม่บางปล่อยไปแล้วนี่มีตัวใดแน่ฮึ
มี
เดี๋ยวมัน
ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าสามหกสามแม่จ้ะตัวเก่านี่ล่ะที่ปล่อยไปก็ได้
มีสี่คูณบ่
แม่นจ้ะ
โอ้
สี่คูสี่หางบ่แม่
แต่ว่ากับฟันเกี่ยวซุ่มนี่แหละติ
แม่น แม่นจ้ะฝันเกี่ยวซุมนี่ล่ะลงทุนไปแล้วก็มาฝันพ่อพี่หลอกน้ำหลอกหลอกฮอดอยู่ตารางฮอดอยู่เทิงเฮียนแหม
ครับ
อืม
อ้าวสิบ่โศกเทิงตารางเทิงเทิงเฮียนอีกอยู่บ่ซั่นเนี่ย
ก็ได้บนได้ล่างคือเก่าหั่นบ่ติ
จังว่าแต่อยากโศกอยากมันได้บุญได้ล่างอยู่นี่แหละยังว่าถ้าฟังเบิ่งอยู่นี่ล่ะหาลังเทียมันก็ซ้ำว่าซ้ำว่าเฮาเหลียวเห็นบ่ล่ะหาลังเทียก็ธรรมดาเนาะการเสี่ยงโชคเนาะ
แม่น
เอาความหวังอีหยังมากมาย <laughs> คันโชคดีเฮาก็ถือ
แล้วเก่าแม่บางคันฟันได้เข้าได้อิหยังเลขเข้านี่บ่
แม่นจ้ะ
อ่า
เรียกเขาฝันเห็นเขาเห็นหยังก็เรียกเขา
นี่ก็ฝันไปทำนองเก่าแล้ว
ได้เพิ่มบ่ในบาง
จ้า หืม
ได้เพิ่ม
มีตัวเพิ่มบ่นี่
มีตัวเพิ่มอีกบ่ครับ
บ่จ้ะบ่มีตัวเพิ่ม
นี่จะได้ก่อนแม่
มีห้าศูนย์หกศูนย์ห้าสามหกสาม
อืม
กับสาม
เลขสามตัว
สามโตตัวไหนครับ
สามห้าศูนย์สามหกศูนย์
โอ้โหเราจำได้ตัวเนาะ
เอากองข้องน้องบ้านนี้
อืม
บ่มีหม่องรอดบ่
บ่
ห้าหกบ่เอาอีกบ่แม่บาง
ห้าหกนี่อันจงไว้สักวัน
หามันออกอีกกันเด้
เอากะสร้างเล่าอันนั้น
จงมาให้เราออกซะติคันเรามาอีกก็ปล่อยเราไป
เออ กะสร้างเล่า เพราะว่าคันเราออกอีกอีหลีน่ะก็คือก็คือที่เพิ่นเว้านั่นล่ะเจ้าบ่ออกแห้งบ่เจ้าบ่กินข้าวติ
อ่า
เจ้าบ่หมุนบ่
อ่า
เจ้านั่งเบิ่งซื่อๆติ
แม่นางทั้งหกอ่ะ
แม่น เนี่ยล่ะคันเรามาอีหลีเด้อเนี่ย
ครับ
คันเราบ่มาก็ฟันธงอันที่เจ้าของฝันเนี่ยล่ะ
อืม
สุดนี่แม่บางลงทุนไปแม่
ลงแล้วจ้า
จะได้ฟันอยากฟันอีกบ่บาน
ฝันอีกก็ฝันเห็นผีหลอกฝันเห็นฝันเห็นแต่แต่หม่องเก่าๆ ฝันเห็นแต่หม่องเก่าๆไปเฮ็ดอีหยังก็ไปเฮ็ดอยู่หม่องเก่าๆ
แสดงว่าสิเป็นตัวเก่าบ่แม่เฮงได
ครับ
แม่นจ้ะ
ซึมเฮาลงทุนไปนี่เนาะ
ไม่ ตัวเก่ามันหาหกเด้หกหาเด้
แม่น ห้าหกหกห้าอยู่นี่บ่
อ่า
สามห้าหก
หันขึ้นซะซั่น
เปลี่ยนหาเก้าบ่
แม่น
เก้าห้า
ครับ อ้าว
อวยหัวขึ้นซะ
หาเก้าหกเก้าบ่
อวยอวยบ่
อวยโลด
ไว้ให้เพิ่นแหน่สัตว์
อวยหัวขึ้นเลย บางบางเที่ยหัวเราสิหัวเราสิลงต่ำหลายเราสิบ่ไหวอะนะ
ครับ
เราก็ต้องหันหัวขึ้นแหน่ มันสิวิน
เอาวนเวียนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เรียนอยู่กับเสี่ยวโคนี่แหละติ
แม่น
ตัวใดก็หาเก่า
เอา หาเก้า
เพิ่มตัวเดียวบ่หาเก้าตัวเดียว
อ่า หมุนหัวหาพี่น้องเพิ่นอยากได้หมุนหัวเนาะ
จ้า เพิ่มตัวเดียวนั่นแหละจ้า
เสี่ยวหกห้าก็โอ้ยบ่มักเนาะ
อืมถ้าน้องหกหาตัวเก้าหาหกหกหาพี่น้องมากกะ จัดไป
อ่า ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ
นะ คันสิซื้อตัวเก่าอีหลี
จ้า
แต่แม่บางว่ามันคือสิออกดูแท้ติ
อันนี้อันนี้เพิ่นก็ออกได้คือเก่าได้ออกสามงวดสี่งวดเพิ่นก็ออกได้แต่ว่าเว้าถึงว่าเฮานี่
อืม
ก็คือจังว่า ก็คือจังว่าเอ้าคือสิมักแต่อันเก่าแท้สิบ่เป็นอันใหม่แน่บ่ว่าสิว่า
บัดนี้มันสิบ่ลงล่างบ่แม่
จักแล้ว คันรู้จักปานนั้นก็สิขายรถซาเล้งนี่ล่ะไปซื้อ
ทุ่มหมดนี่เลยติ
แม่นจ้ะมันสิได้คันใหม่ๆกว่าเก่าแน่นะ
บัดนี้สิบ่ลงล่างบ่ห้าหก
ให้เราหันหัวขึ้นซะอยู่ล่างก็ได้ห้าเก้าไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
ชุด จัดไว้แล้วนี่ห้าเก้าห้าหกนี่บ่บ่ได้ซื้อแม่นบ่
ซื้อ
ห้าหกก็ซื้อ
ห้าเก้าก็ซื้อ
นั่น
โอ้ แต่มาถามบ่รู้บ่ได้
<laughs>
อ่า
ลงให้พี่น้องตัวนี้
เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี แล้วย้ำแต่ตัวนี้ติ
อืม
ห้าเก้าก็ซื้อเขาเจ้าสิว่ามันหลาย แต่ว่าความมักเจ้าของน่ะนะมันมักอยู่เพราะว่าหันหัว
เพราะวันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เออ แม่น
ครับ
อันเราห้อยหัวหลายแล้วก็ปวดหัวแล้วก็ต้องหันหัวขึ้นแหน่จักหน่อย
อืม
มันจะค่อยบ่ มันจะค่อยบ่ปวดหัว
ความฝันฝันว่าจังไดก็แม่บาง
ความฝันน่ะฝันที่แรกน่ะไปงานไปงานบ้านเขาเจ้าเจ้าไปงานบ้านใดบ่รู้ แต่ว่าผู้ชายน่ะนั่งอยู่ นั่งอยู่ซื่อตรงตรงค้างเฮียนนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยเอาค้อนไป เอาค้อนไปตีอัน ตีปูน ตรงไอ้ที่ผู้ชายผู้นั้นนั่งนี่ล่ะเอาค้อนไปตีโป๊ะจังซี่ปูนน่ะกระเด็นมาใส่หัวเนี่ย
อืม
แตกเลือดไหลอาบลงมา
นั่น
ตายนอนคดละงองอยู่ผู้ชายผู้นั้น
ตุยตุย อ่า
อืมเอ้าตายแล้วบาดที่นี่ เฮ็ดจังไหนล่ะข่อยข่อยก็สิบ่หนีบ่ตำรวจสิบ่จับข่อยตีว่าซั่น
ครับ
ก็เลยหนี หนีละสามคนหนึงยืนเบิ่งอยู่แล้วเห็นเขาเจ้าเลยว่าให้ข่อยไปนำแน่ว่าซั่นเพิ่นสิมาเอาข่อยไปเป็นนั่น พยานข่อยบ่เป็นเด้ข่อยพยานถูกจับคือกันว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปนำก็เลยเอาสามใส่ แต่ว่าที่ว่าหัวนี่หัวหาหัวหกเป็นบ่
อืม
หัวแตกนี่ตายล้มปองวังเนี่ยก็คือเลขมันตายแล้วมันอยู่แล้วจังซี่นะคันคุณเคยฝันตะกี้แม่จ้ะ
หัวหาหัวหก นั่นแหละหัวหาหัวหก
เอาก็ซั่นก็ออกห้าหกศูนย์ไปจังซี่ก็ได
นะ
เออ
หัวหัวอีกแล้ว
้บ่ได้ว่าเด้
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่บัดนี้สดใส
บ่ได้ว่าเด้แต่ว่าเนี่ยก็มักนี่ละว่า
อ่า
หัวแตกตายนี่มันก็สิบ่ห้าศูนย์หกศูนย์นี่บ่
อืม
ตายโคตรลงงองนี่เนี่ย บ่ไปบ่มาเนาะตายแล้วเนาะ
บ่ไปไสมาไสอยู่นี่ละ
อืม
อยู่กับหาอยู่กับหกนี่ล่ะเนาะ
แม่น
ฟันคิ้วโพดไว้ผู้ฟันขนาด
เอา แต่บางอย่างนี่ก็ว่าน้องแพนเนาะก็ว่าไปแห่บุญเนาะ เขาเจ้าเปิดเพลงใหม่แล้วบ่เอาแล้วเอาเพลงเก่า
อืมแม่นอีหลี
อือ เออ
ฝัน
ก็เพียงเก่า
เก่าแก่สันดอก
เอาเพลงเก่าแล้วว่ะ
อืม
ตัวมักตัวชอบแม่ตัวได้แม่แน่นี่ตัวที่สุด
มักที่สุดห้าศูนย์หกศูนย์จ้ะ มักที่สุด
ห้าศูนย์หกศูนย์
ค่ะ
สามตัว
สามหกศูนย์ สามห้าศูนย์
ส่วน
ที่สุดที่กัน
ครับ
แม่นออกบ่ออกก็บ่เครียดให้เรา เพราะว่าเจ้าของฝัน
หาเก้ามาได้ไสเพิ่นสิว่า หาเก้านั่นแม่บางบ่เอาก็เลยหมุนหัวหกให้เด้อพี่น้องหาหกบ่เอาอืมเลยหมุนเป็นหาเก้า
อ่าเพิ่นเพิ่นอัน
ครับ
อัน YouTube เพิ่นเหลียตน เอฟ ซี หามันเป็นจังซั่นว่าซั่นเพิ่นเลยหมุนให้เด้อค่ะเด้อ
พี่น้องมาเก่าจัดโรเดอร์หาหกหกหาเอาเนี่ยมาต้องผิดเนี่ยจังหน่อย
จ้า เอา
ครับ
เนี่ยละเพิ่นก็อีตน เอฟ ซี ย่านบ่ถูกนั่นน่ะเพิ่นก็หมุนหาจนว่าสิย่านน่ะอยากให้มันถูกนั่นล่ะ คันถูกก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อ
ผู้นี้เพิ่นถือคู่งวดเด้อพี่น้องแม่ใหญ่ถือป้ายอยู่นี่ เอา
จ้าทางนี้ได้ไปจ้า
ครับ
ได้แล้วจ้า
เอา ขอบคุณแม่บางหลายๆครับ
จ้า
ขอบคุณ
ครับเป็นแนวทางของแม่บางนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้อง มักกะจัดคัดกระพานนะครับถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ